เปิดโพสต์สุดท้ายของน้าค่อมชวนชื่นก่อนเสียชีวิตด้วยโควิด สิบเก้า คนแรกของวงการ นับว่าเป็นข่าวเศร้าอีกหนึ่งข่าวของวงการบันเทิงและวงการตลกไทยสำหรับการสูญเสียบุคคลสำคัญอย่างน้าค่อมชวนชื่น หลังจากได้เข้ารับการรักษาอาการป่วยจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วอาการทรุดลงเรื่อยๆ และในวันนี้ สามสิบ เมษายน หกสี่ ลูกสาว ไอซ์ ณพัชรินทร์ ได้แจ้งข่าวว่าคุณพ่อได้เสียชีวิตแล้วเมื่อคนในวงการบันเทิงได้ทราบข่าวต่างก็โพสต์ข้อความเผยความในใจที่เคยร่วมงานกับน้าค่อมชวนชื่น พร้อมทั้งแสดงความอาลัยต่อการจากไปอย่างไม่มีวันหวนกลับในครั้งนี้ และในวันนี้ทีมข่าวจะพาทุกท่านมาย้อนเปิดโพสต์สุดท้ายของน้าค่อมชวนชื่นก่อนเสียชีวิตด้วยโควิด สิบเก้า คนแรกของวงการ โดยก่อนน้าค่อมจะติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้เพียงแค่ สาม อาทิตย์ น้าค่อมนั้นได้โพสต์คลิปวิดีโอด้วยการแกล้งนำไม้ถูพื้นมาถูที่กลางสนามบิน และได้โพสต์ระบุข้อความติดตลกไว้ว่า ช่วงนี้งานจางต้องหารายได้เพิ่มแล้วครับ อย่างไรก็ตามทีมงาน ninenews ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวน้าค่อมชวนชื่นด้วยนะคะ
อากาศเย็นฮะกระโปรงเลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ